สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะจ้าตอนเช้าๆเนาะ อันนี้มุ่ยกะเป็นหยังคือถ่ายแก๊สให้เบิ่งจี้มุ่ยกะ มีเรื่องสิมาเว้าให้ฟังเนาะเป็นแบบว่าแชร์ประสบการณ์นะจ้าแชร์ประสบการณ์ แชร์ประสบการณ์เรื่องไปเปลี่ยนแก๊สนี่ล่ะนี่ล่ะอันนี้คือถังที่เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะจ้าเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว หั่นล่ะเป็นหยังมุ่ยคือสิมาเว้าให้ฟังติ เพราะว่ามุ่ยไป เอ่อไปเปลี่ยนแก๊สเนาะจ้าเดือนก่อนไปเปลี่ยนแก๊ส ไปเปลี่ยนแก๊สแล้วบัดที่นี่ร้านเก่าตอนนั้นมุ่ยไปเปลี่ยนมันก็ได้ ถังที่มุ่ยไปเปลี่ยนนี่ก็ สีน้ำเงินเหมือนกันแต่ว่าเป็นถังที่ค่อนข้างที่จะใหม่จ้าใหม่ เป็นถังใหม่ๆเลย มุ่ยก็ไปเปลี่ยนร้าน ร้านร้านใกล้ๆบ้าน ตอนไปเปลี่ยนเพิ่นก็เอาไว้ว่าถังที่มันเป็นสนิมแล้วแม่จ้ามุ่ยบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำเนาะตอนนั้นไม่ได้ถ่ายรูปคือถังมันเก่าแล้วมันก็ขึ้นสนิม มุ่ยก็ถามเจ้าของร้านถามพี่ผู้ชายบอกว่า พี่คะทำไมถังมันเก่ามันจะใช้ได้ไหมมุ่ยก็ถามว่าสิมันเป็นสนิมเนาะ เพิ่นก็ยิ้มแล้วก็พยักหน้าจ้ะแบบมันก็ยิ้มๆเพิ่นก็บ่เว้าเออก็คงใช้ได้ มุ่ยก็เอากลับมาใส่ธรรมดาทั้งใส่ทั้งระวังล่ะจ้ะเพราะว่ามัน มันก็เป็นเก่าๆเนาะมันเป็นเก่าๆมันเป็นสนิมบัดนี้ใส่จนเบิดแล้ว จนเบิดแล้วมุ่ยก็ เอาไปเปลี่ยนร้านเก่าละจ้ะเอาไปเปลี่ยนร้านเดิมทีนี้เจอพี่ผู้หญิงก็คือเป็นเมียเขาอยู่หน้าร้านเขาหนู พี่หนูเอาแก๊สมาเปลี่ยนค่ะ แล้วก็เลี้ยวเบิง อ่ะร้านเราไม่มีอย่างนี้นะคะร้านเราไม่มี ที่ว่าเป็นสนิมอย่างนี้เราเราไม่รับป๊าดตกใจ ร้านเราไม่มีอย่างนี้ มุ้ยก็บอกว่าก็หนูมาเปลี่ยนที่นี่ละค่ะมาเปลี่ยนที่ร้านนี้มาเปลี่ยนกับพี่ผู้ชาย หนูก็ยังบอกอยู่เลยว่าพี่คะทำไมมันขึ้นสนิม เราก็เฮ็ดหน้าแบบบ่พอใจจ้ะเราบอกว่าร้านเราบ่มีดอกที่สิรับแก๊สเป็นสนิมแบบนี้มา ตอนนั้นมื้อก็หน้ามื้อก็แบบเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าบ่ได้เปลี่ยนดอกแล้วทีนี้ เราก็หายไปหลังร้านหายไปหลังร้านโดนเติบละนะสิไปตกลงอีหยังกับกับผัวเราล่ะทีนี้ ผัวเราก็ออกมามื้อก็บอกว่าเออหนูก็มาเปลี่ยนกับพี่ผู้ชายแหละหนูยังถามอยู่เลยว่ามันขึ้นสนิมแล้วจะใช้ได้ไหม แล้วก็แล้วก็ เลยตอบว่า ไม่มีครับแก๊สหมดว่าสั้น แก๊สก็หลายอยู่เด้อจ้าแต่ว่าเราก็สิบ่อยากแบบ บ่อยากเปลี่ยนให้เนาะก็สิไปตกลงกันกับเมียว่าบ่อยากเปลี่ยนให้ป๊าดหมดละศูนย์แต่ก็เก็บ เก็บความในใจไว้เนาะทีนี้ก็แนะนำน้องไปเปลี่ยนนั้นน่ะ มื้อก็ฟังแหน่บ่ฟังแหน่พวกมื้อก็พากันยกแก๊สแล้วก็ไปร้านอีกร้านนึงข้างๆ พอไปถึงร้านนั้นวางลงปุ๊บลุงใจดี เราก็บ่ได้ตีว่า เราก็บ่ได้ตีว่าแก๊สเป็นอะไรขึ้นสนิมเด้อจ้ะเราก็จัดการเปลี่ยนเรียบร้อยมื้อก็เลยถามไอ้ความสงสัยเนาะที่ว่าแก๊สมันเป็นสนิมมันใส่ได้บ่ มื้อก็ถามว่าลุงคะแล้วถังแก๊สมันเป็นสนิมมันใช้ได้ไหมคะ ลุง ลุงเขาก็บอกว่า มันไม่เป็นอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่ผมเอาไปเปลี่ยนที่บริษัทเขาบริษัทเขาจะมีวิธีเช็คแล้วเขาจะดูเองว่าถังที่ว่าใช้ได้ไม่ใช้ได้แล้วเขาจะแยกคัดแยกออกเอง อืมราคาเลยกล้าใส่บริการ คล้ายๆว่าร้านเราก็แบบได้มาตรฐานคือกันล่ะก็เลยจำก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังนะจ๊ะถ้ามีโทรศัพท์ก็สิถ่ายรูปไว้แบบว่า อันเจ้าค้าขายเนาะเจ้าก็ต้องแบบมีความรับผิดชอบแหน่ ขนาดไปเปลี่ยนนำร้านขนาดคนอื่นที่บ่ได้เปลี่ยนร้านเราเราก็ยังเปลี่ยนให้บ่ได้อิหยังเว้าจักอย่างแล้วว่าถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวเขาก็คัดออกเองเออ เราก็บ่ได้เรื่องมากอันนี้ ว่าให้เฮาว่ามุ่ยว่า ไม่ใช่น้องเอาไปตั้งในที่ที่โดนฝนแล้วมันเป็นสนิมเหรอมุ่ยก็บอกว่าไม่ค่ะห้องหนูก็เป็นห้องปิดไม่โดนไม่โดนแม้กระทั่งลมก็บอกว่าสิแล้วก็ว่าเนี่ยร้านพี่ไม่มีแสนสี่บ่ยอมสิสิเปลี่ยนให้ขนาดเปลี่ยนน้ำเหล้าแท้ๆถ้ามุ่ยมีกล่องถ่ายรูปนะมุ่ยจะถ่ายไว้ ต่อไปก็ไม่ไปร้านนั้นอีกเลยค่ะ เราก็เสียลูกค้าไปละคนหนึ่ง นั่นล่ะค่ะจึงได้กับมาแชร์ประสบการณ์เนาะจ้ะมาเล่าให้ฟังว่าเออ แบบ อัน เจ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะเออเจ้าก็ต้องมีความรับผิดชอบแน่ เพราะว่าเวลาเอาไปเปลี่ยนอยู่ร้านลุงเขาก็บอกอยู่ว่าบริษัทเขาจะคัดออกเองสินะ นั่นล่ะมาเว้าสู่กันฟังนะจ้ะไปแต่ตอนเช้าๆเนาะผู้ใดมีเรื่องหยังก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะจ๊ะอันนี้มุ่ยก็ไปเปลี่ยนมาแล้วร้านลุงต่อไปก็ไปเปลี่ยนร้านลุงตลอดเลย ก็จะได้ถังใหม่แน่เนาะอันนี้ก็ถังใหม่เลยจ้ะก็ใส่ได้โดนคือกันเนาะจ้ะ กะ มื้อนี้กะมาล่ะมาเว้าส่ำนี้เดี๋ยว มีหยังดีๆสิ่งดีๆกะสิมาเว้าสู่กันฟังใหม่เนาะจ้ะ มื้อนี้กะลาไปก่อนนะจ้ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ